สวัสดีครับ อยู่กันกับเกม ROV นะครับ เล่นเป็นตัวของแวนนะ ลงแรงนะครับ จะบอกว่าลงแรงนะ โรมทีมเราเป็นเซฟิร่านะครับ ยืนล่อเหรอเทล เมื่อกี้เห็นเทลออกนอกพุ่ม ยืนล่อเหรอ มันมีแอนเนตมาด้วยอ่ะ ไปดีกว่า มากันสามไม่รอดแล้วเซฟิร่า ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะ ไม่กล้าเข้า มากันสามคนเลย ดีนะมีฟิก อุ๊ย ยังไม่ตาย เกือบไปแล้ว วาร์ปกลับบ้านก่อน คลิกซี่ฝากด้วย คลิกซี่ฝากเลนล่างด้วย แต่ว่ายังไม่4 นาทีเลยเนาะ ป้อมก็ยังไม่แตกง่ายๆหรอก อดูอินเขาวาร์ปมาเติมเลนแล้วนะครับ เฮ้ยสวยอดูอิน เฮ้ย ได้เทลกับวีร่าคุ้มอยู่ เหลือเอ็นเน็ต เอามูลาเราได้มังกร เอ้ยไม่ใช่ ได้ Dark Slayer มังกรว่าสั้น เอ็นเน็ตเหลือเธอคนเดียวแล้วนะ เอ็นเน็ตไม่น่ากันได้อะตีบ้านเถอะ มันมาแล้ว คิวเลนมาแล้ว เอาสิ เออ ได้คิวเลนหุยได้เอ็นเน็ตด้วย สวยเลยครับ ไปเคลียร์คลิปกัน เทลมา มาสิ เทล เอาดิ สู้นะ สู้เหรอ อุ้ยป้อมตี ป้อมจงแตกไปนะบัดนี้ เทลมันมากันนะ มาสิเทล อุ้ยวีล่ามาหูจะได้เทลอยู่แล้วว่ะ วีล่ามันมา มันรู้พิกัด โอ้โห ไม่น่าจะได้นะป้อมล่างเนี่ย เอ็นเน็ตมันมากันน่ะ แล้วดูเลือดป้อมดิ จะแตกอยู่แล้วป้อมล่างอ่ะ โอเค เกิดมา ไปทันไหมเนี่ย โห แล้วเทลมาอีก ไม่น่าจะได้นะป้อมล่างเซฟิร่าถอยมา ถอยมา อ้าว ไม่รอด อะไรวะเนี่ย โห แล้วเลือดป้อม มาสิเอ็นเน็ต รุมแล้วอ้าว เอ็นเน็ตลั่น ulti ลั่นทำไม มาสิเอ็นเน็ต โห มันมีโล่จาก skill 2อะ flick ก่อน ไอริตายครับ เอาป้อมตีนะเอ็นเน็ต เออ หนีไปก็ไม่รอด เหลือเทลออนนาร์ป้อมเนี้ยสักทีดิเออ เลือดป้อมเหลือไว้ทำไมแค่นั้นตีทีเดียวก็แตกแล้ว ดันต่อแล้วไหมเนี่ย น่าจะดันได้นะ แต่ว่าเทลมันมากันนะ มันรู้ว่าผมอยู่ในพุ่ม ตีเลย หุยไอรีมาอีก ไม่นะ อย่า สตันไปก่อน ไอรีตาย แอนเนตกับเทลมาเอาอะไร อุ้ยโดนผลัก ไม่นะ เออ ว้าวเกือบตาย เกือบตายแล้วนะ อุ้ยคิวเลนมา ไม่นะ มันรู้ ตายให้ก็ได้ ตายให้ก็ได้ จะรอดอยู่แล้วว่า ไม่รู้ว่าตายนี้จะแพ้หรือชนะ จะรอดอยู่แล้วเชียวเมื่อกี้ และที่เห็นมายืนอยู่หน้าบ้านนี้แสดงว่าทีมเราได้รับ victory ชนะนะครับทุกคนตานี้ นึกว่าจะแพ้ซะแล้วอะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ คนดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ